เจ้า MOMO ตื่นมาก็กินอาหารค่ะ อันนี้จะเป็นช่วงเย็นค่ะ นอนตั้งนาน นี่เห็นเราแอบถ่ายนี่แบบจ้องจ้องไม่อยากจะให้ถ่ายค่ะ นี่ ดูเขากินอาหารนะ เพิ่งจะตื่นนอนกำลังอร่อย ความสุขของเจ้า MOMO กินนอนแล้วก็ออกไปเลาะค่ะ บางทีแบบเมื่อก่อนเนาะเขาแบบเห็นกล้องเขาไม่อยากให้ถ่ายค่ะ รอบนี้ กำลังกินอาหารกำลังหิวค่ะ ถ่ายไปก่อน ความสุขเจ้า MOMO อาหารเราใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเติมให้ใหม่ ยำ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 เขากิน เห็นเราถ่าย ถ่ายแล้วหยุดเขาได้ยินเสียงค่ะ ยำยำ หยุดหยุดนิ่งๆก่อน ยำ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  แอบถ่ายแอบถ่าย เขาได้ยินเสียงค่ะ ไม่อยากให้ถ่าย <laughs> ไปแล้ว ไม่อยากให้ถ่ายอ่ะ ยืดตัวแล้ว เตรียมตัวออกไปข้างนอกไปแล้ว